ผมยังรู้สึกสงสารบิวตี้ หลายๆครั้งที่บิวตี้มาร้องไห้กับผม ก็เรื่อง pressure ของใครบางคน จนบางทีบิวตี้เหมือนเป็นแกะ ผมยังไม่ค่อยได้หางานให้บิวตี้ ผมยังไม่ค่อยได้ดูแลบิวตี้ เท่ากับดูแลพวกเขาใครมีงานจ้างบิวตี้หน่อยเขาจะทำได้มากได้น้อยเป็นน้ำใจต่อไปนี้ผมจะพยายามหางานให้เขา เขาแทบจะไม่ได้อะไรเลยแต่เขาไม่เคยให้ร้ายบริษัทเลย และเขาไม่มาเป็นคลื่นใต้น้ำแบบนี้ ทุกคนไปช่วยบิวตี้บิวตี้เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากผมบอกเลยนี่ผมพูดแล้วอยากร้องไห้ ชุดเสื้อผ้าเวลาไปงานก็ได้ทีหลังได้สวยไม่เท่าเขาช่างก็ไม่ค่อยมี ไปก็อยู่คนเดียวบางทีต้องเรียกมานั่งคุย คนศีลเสมอกันเขาก็จะอยู่ด้วยกันคนศีลไม่เสมอกันเขาก็จะถูกดีดไปไว้ข้างนอก
ถ้าพูดตรงๆก็คือน้อยใจ คือน้อยใจด้วยแล้วก็แอบเสียใจด้วย ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคนเขาก็จะคิดไปเองว่าเราเป็นคนแบบหยิ่งๆแต่แท้ที่จริงแล้วคือหนูว่าไม่มีอะไรเลยหน้าหนูแค่แบบว่า นิ่งๆเฉยๆอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าความน้อยใจไหมมันก็มีบ้างอะค่ะ
ถือเป็นประเด็นร้อนที่แฟนนางงามยังติดตามอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ได้ออกมาไลฟ์ฟาดแบบมาราธอนถึง 3 นางงามในต้นสังกัดนะคะ อย่างหนูดี อรปรียา ชมพูอทิตา มารีม่า สุภัทรา รวมทั้งพงษ์ผู้จัดการของชาล็อต ออสติน แต่อ้างตัวนะคะเป็นแค่แฟนคลับ ซัดทั้ง 4 คนเป็นคลื่นใต้น้ำที่โพสต์ทวิตเตอร์ปั่นป่วน จนทำแฟนนางงามนะคะไปทัวร์ลงนางงามน้องใหม่ปี 2023 อีกทั้งยังจับได้ว่านางงาม 3 คนนี้ค่ะ จับกลุ่มนินทานางงามรุ่นพี่อย่างโกโก้ อารยา ผู้จัดการกองอีกด้วย ซึ่งจากดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งของคลิปนะคะบอสณวัฒน์ค่ะได้พูดถึงบิวตี้วรัญชนา รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 โดยบอกว่ามติกรรมการบริษัทออกมาว่าครั้งนี้ทำแบบนี้จริงๆ แล้วผิดแต่ไม่อยากลงโทษให้ออกจดหมาย1ฉบับ ขอแจ้งให้ทราบว่าไม่อนุญาตให้ทวีตข้อความในพื้นที่ส่วนตัวหรือสาธารณะที่ส่อเสียดประชดประชัน ไม่เห็นด้วยกับแผนงานการตลาดของมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอีกในอนาคตถ้ามีอีกจะมีการพิจารณาลงโทษ พอส่งไปในกรุ๊ปปั๊บไม่มีใครยอมเซ็น คนที่ยอมเซ็นคือบิวตี้แล้วก็มารี เพราะว่าเขาไม่เคยคิดอะไรกับบริษัทเลย ผมรู้สึกสงสารบิวตี้หลายครั้งบิวตี้ร้องไห้กับผม บางทีบิวตี้เนี่ยเหมือนเป็นแกะ ผมยังไม่ค่อยได้หางานให้บิวตี้ ไม่ค่อยได้ดูแลบิวตี้เท่าดูแลพวกเขา ใครมีงานจ้างบิวตี้หน่อย เขาแทบไม่ได้อะไรเลย แต่ไม่เคยให้ร้ายบริษัทเลย และไม่มาเป็นคลื่นใต้น้ำแบบนี้ นอกจากนี้นะคะบอสณวัฒน์ยังเผยอีกว่าทุกคนไปช่วยบิวตี้บิวตี้น่าสงสารมากพูดแล้วอยากร้องไห้ชุดเสื้อผ้าเวลาไปงานก็ได้ทีหลังได้สวยไม่เท่าเขาช่างก็ไม่ค่อยมีไปก็อยู่คนเดียวคนศีลเสมอกันเขาก็อยู่ด้วยกันศีลไม่เสมอก็ถูกดีดออกมาไว้ข้างนอก
ผมขอเว้นตรงนี้เลย ผมยังรู้สึกสงสารบิวตี้ หลายๆครั้งที่บิวตี้มาร้องไห้กับผม ก็เรื่อง pressure ของใครบางคน จนบางทีบิวตี้เหมือนเป็นแกะ ผมยังไม่ค่อยได้หางานให้บิวตี้ ผมยังไม่ค่อยได้ดูแลบิวตี้ เท่ากับดูแลพวกเขา ใครมีงานจ้างบิวตี้หน่อยเขาจะทำได้มากได้น้อยเป็นน้ำใจต่อไปนี้ผมจะพยายามหางานให้เขา เขาแทบจะไม่ได้อะไรเลยแต่เขาไม่เคยให้ร้ายบริษัทเลย และเขาไม่มาเป็นคลื่นใต้น้ำแบบนี้ทุกคนไปช่วยบิวตี้บิวตี้เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากผมบอกเลยนี่ผมพูดแล้วอยากร้องไห้ ชุดเสื้อผ้าเวลาไปงานก็ได้ทีหลังได้สวยไม่เท่าเขาช่างก็ไม่ค่อยมี ไปก็อยู่คนเดียวบางทีต้องเรียกมานั่งคุย คนศีลเสมอกันเขาก็จะอยู่ด้วยกันคนศีลไม่เสมอกันเขาก็จะถูกดีดไปไว้ข้างนอก
ต่อมาไม่นานนะคะบอสณวัฒน์ค่ะก็ได้แต่งตั้งบิวตี้วรัญชนาเป็นรองผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์โดยได้ประกาศลงเฟซบุ๊กของมิสแกรนด์ไทยแลนด์พร้อมข้อความระบุที่ว่ากองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ขอประกาศแต่งตั้งบิวตี้วรัญชนาและดมเล็กรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เป็นรองผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะทาง TOP DARA นะคะได้มีโอกาสเจอสาวบิวตี้โดยเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเคารพในการตัดสินใจของพี่ณวัฒน์และก็องค์กรมิสแกรนด์เป็นอย่างมากแค่พูดก็อยากจะร้องไห้เพราะเราเนี่ยรักเวทีมิสแกรนด์มากรับที่ผ่านมาถ้าให้พูดตรงๆก็น้อยใจ
พอทราบเรื่องตามที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ตามในไลฟ์ที่พี่ณวัฒน์ไลฟ์เมื่อวานเลยค่ะ ก็ สิ่งที่บิวตี้คิดเห็นคือบิวตี้เคารพการตัดสินใจของพี่ณวัฒน์แล้วก็ทางองค์กรมิสแกรนด์เป็นอย่างมากเพราะเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกผ่านการคิดผ่านกระบวนการคิดทุกอย่างหมดแล้วค่ะ
อืม อืมอันนี้เราตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกไงบ้างเหมือนแบบว่า พี่ณวัฒน์ก็ได้มีการเอ่ยชื่อเรามาเหมือนกันว่าแบบ บิวตี้เป็นเด็กที่นิสัยดีเสียดายที่แบบว่านะวันนั้นไม่ได้แบบดันบิวตี้มากพออะไรอย่างเงี้ย
คือบิวตี้ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งแบบพี่วัดจะมาเห็น แบบว่าเนื้อแท้ของเราจริง ๆ ว่าเราเป็นคนยังไงค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณพี่วัดจริงๆที่แบบว่าเอ็นดูเด็กน้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็น top 10 เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกทอดทิ้งอะค่ะ
อืม อืมแล้วหลังจากนี้ตัวเราเองพอหลังจากที่พี่ณวัฒน์เขาไลฟ์สดแล้วอ่ะเขาได้มีการทักหาเราหรืออะไรยังไงไหมลูก
คือหนูเป็นคนทักไป ไปเกาะไปหาก่อนเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กอะค่ะ
เออ
เป็นเด็กเราแบบไม่อยากรอให้ผู้ใหญ่ทักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ก็เลยทักไปบอกพี่วัดก่อนเลยว่าขอบคุณจริงๆที่ยังเอ็นดูบิวตี้ค่ะ พี่วัดก็รีบตอบเลยว่าแบบว่าก็ต่อจากนี้ก็จะมีอะไรก็จะแบบว่าหางานให้สุดพลังเลยค่ะ
อืม
ค่ะ หนูก็ทักไปตามที่พี่วัดเขาแคปมาแหละค่ะ ว่าแบบว่าขอบคุณที่เอ็นดูหนูตลอดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือแค่พูดจะร้องไห้แล้วเพราะเรารู้สึกว่าเรารักเวทีองค์กรแกรนด์มากค่ะ คือต่อให้เรามีโอกาสไหนเข้ามาเนี่ยหนูก็ทำเต็มที่ พี่วัดบอกให้หนูเป็นครูได้ไหมหนูก็ตอบว่าเป็นได้ค่ะ จะเป็นครูแบบไหนหนูเป็นให้ได้หมด
อืม
ขอแค่ว่าหนูขอโอกาสเพราะถ้ามีโอกาสให้หนูเนี่ยหนูก็พร้อมทำเต็มที่
บิวตี้ย้อนกลับไปกับสิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องของอย่างที่พี่ณวัฒน์เขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้มีการแบบว่าดันเราอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยที่ผ่านมาเราเคยคิดน้อยใจไหม
ถ้าพูดตรงๆก็คือน้อยใจ
เออ
คือน้อยใจด้วยแล้วก็แอบเสียใจด้วย
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคนเขาก็จะคิดไปเองว่าเราเป็นคนแบบหยิ่งๆแต่แท้ที่จริงแล้วคือหนูว่าไม่มีอะไรเลยหน้าหนูแค่แบบว่า
อืม อืม
นิ่งๆเฉยๆอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าความน้อยใจไหมมันก็มีบ้างอะค่ะมีบ้างแต่ว่าบิวตี้เชื่อว่าโอกาสแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกันบางทีลูกค้าเลือกคนเนี่ยเขาก็เลือกจากความชอบส่วนบุคคลของเขาหรือว่าความเหมาะสมของทางแบรนด์เขาอะไรอย่างนี้ตัวบิวตี้เองก็ไม่ติดค่ะที่แบบว่างานนี้เราไม่ได้เราก็แค่หวังว่าอนาคตสักวัน
อืม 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 อืม
เราอาจจะเป็น choice นั้นก็ได้
อืมทั้งพี่ณวัฒน์เองแล้วก็แฟนๆนางงามก็ชมว่าไอ้ moment น้อยใจอ่ะแน่นอนแหละมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยบิวตี้อ่ะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเวลาน้อยใจเราไม่ได้คิดที่ว่าเราจะโพสต์หรือว่าเราจะระบายผ่านทางโซเชียลเลย
ถ้าโดยส่วนตัวของบิวตี้เองแล้วเนี่ยบิวตี้ไม่ชอบโพสอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าเรามีอะไรเนี่ยเราไปต่อยหมอนดีกว่า
อืม
<laughs>
<laughs> เออ
ไม่รู้สิรู้สึกแบบว่าถ้าเราโกรธอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าคนอื่นหนูไม่รู้แต่สำหรับหนูเนี่ยหนูรู้สึกว่าแบบว่า
เออ
เรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรามีเทคนิคการที่ปล่อยผ่านทางด้านนี้แต่ละคนที่แตกต่างกันไปค่ะแต่สำหรับบิวตี้ขอผ่านแบบทางด้านนี้ดีกว่าไม่ถนัดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ถนัดโพสแบบโพสเชียร์คนนู้นคนนี้โพสให้กำลังใจนู่นนี่นั่น
อืม อืมบิวตี้ถามนิดนึงในฐานะรุ่นพี่ที่เราได้มีการประกวดผ่านมาแล้วเนาะกับกิจกรรมปีล่าสุดที่มันเกิดขึ้นน่ะที่มันมีดราม่าในเรื่องของการให้นางงามมาขายของ
ค่ะ
อันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
คือรู้สึกเห็นด้วยกับทางกองที่ให้มีการขายของเพราะว่าหนึ่งแล้วเป็นการต่อยอดให้กับเด็กๆด้วย
อืม อืม
คือเด็กอย่างน้อยมีรายได้ก่อนเข้ากองอันนี้คือ 100% อยู่แล้ว
อืม
แล้วถามว่าเด็กจะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่กับตัวเด็กเลย
อืม
เรามีโอกาสให้พี่วัดมีโอกาสให้เพราะบิวตี้มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วอยู่ที่ว่าตัวเด็กจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง
อืมแล้วรู้สึกยังไงที่หลายคนมองว่ามิสแกรนด์เหมือนเปลี่ยนไปมันไม่ได้หานางงามกลายเป็นเหมือนหาแม่ ค้าออนไลน์แล้วอ่ะ
มิสแกรนด์เปลี่ยนไปทุกปีค่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีบริบทเวทีที่ต่างกันไปทุกปีอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเนื้อแท้ของแกรนด์ก็คือแกรนด์อยู่ดี ใครที่ชอบแกรนด์ทุกคนยังมองหมดว่าแกรนด์ก็คือแกรนด์แต่ถามว่าแต่ละปีแตกต่างกันไหมมันก็ต้องแตกต่างกันไป ไม่อย่างนั้นคนดูอาจจะรู้สึกเบื่อ
อืม
อย่างปีนี้เราหา star
อืม
star ที่นี่หมายถึงว่าอาจจะต้องเป็นคนที่ขายของเก่ง
อืม
เป็นคนที่แสดงเก่งทำอะไรทุกอย่างเก่งหมด เพราะฉะนั้นบิวตี้มองว่าการขายของก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ตัวเองเป็น
อืม
star เกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วการขายของมันไม่ได้ทำให้ลด value ของคุณลงมาเลย
อืม
ทุกอย่างก็คือช่วยอัปเกรดคุณได้หมด
อืมพี่ถามถึงความสัมพันธ์สักนิดนึงสิกับแบบกรณีนางงามที่เกิดขึ้นที่แบบพี่ณวัฒน์มีการเอ่ยถึงอย่างเงี้ยความสนิทสนมในกองนะย้อนไปตอนที่เราเก็บตัวมันเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าย้อนกลับไปตอนเก็บตัวเลยเนี่ยบิวตี้ยอมรับเลยว่าตัวบิวตี้เนี่ย concentrate ในเรื่องของการประกวดการแข่งขันอย่างมากคือหนูอะมองตรงเดียวเนี่ยถ้าพี่
อืม
เนี่ย สื่อเนี่ยจะเห็นหมดว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าอุ๊ยบิวตี้คือจริงจังกับการประกวดมากถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบิวตี้เลยมองว่าตอนนั้นที่ประกวดเนี่ยในบางครั้งบางคราวเราก็อยู่คนเดียวบ้าง
อืม
เราเป็น introvert บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวจนเรารู้สึกถึงความชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพอเรา concentrate กับการประกวดแล้วเนี่ยเราก็เลยมุ่งเป้าแต่กับการประกวดอย่างเดียวเลยอะไรอย่างนี้
อ
มันืก็ไม่ผิดที่แบบว่าเราจะแบบว่าโดนกระทำแบบนี้หรืออะไรก็ตามที่เราโดนมา
ม
หลายคนก็ชมว่าเราวางตัวดีเป็น
อืม วางตัวดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ผู้ใหญ่เป็นรุ่น
เออ
นะคะ
พี่คือแบบรู้สึกยังไงบ้างมีกำลัง
ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ อย่างน้อยๆก็ เป็นคนดี100%ไม่ได้แต่เป็นตัวอย่างที่ดีได้ก็โอเคค่ะ
อืมงั้นแสดงว่าหลังจากนี้ในเรื่องของการเรียนการเดินในกองมิสแกรนด์ก็อาจจะเป็นเราก็ได้ที่มาช่วยสอนน้องๆ
ค่ะ ณตอนนี้ก็เป็น Catwalk Training ให้กับ Miss Grand Thailand อยู่แล้วนะคะกับ Walk with Beauty นะคะ
อืมเออ
ที่ X กับ Miss Grand Thailand ทุกวันนี้ยังทำอยู่
อา
ที่คนบอกว่าทำไมไม่เห็น Beauty เลย Beauty สอนเด็กทุกวันเลย
อืม
แต่แค่ว่าเราไม่ได้แบบว่า ทำงานกับสื่อ
อา
หลังจากนี้เราจะมีบทบาทมากขึ้นไหมคะ
หลักๆ
ในกองเออ
ในกองแกน
ก็อยากจะขอโอกาสมากกว่า
เอออันนี้ขอโอกาสนี่คือบอกกับพี่ณวัฒน์ได้เลย
บอกกับพี่ณวัฒน์ได้เลยค่ะว่าอยากได้อะไรกับบอสคะ
เออ อยากได้อะไรจากพี่ณวัฒน์เออ
อยากมาเป็นผู้ช่วย
เออ
ได้หมดเลยค่ะ ขอบิวตี้ขออย่างเดียวว่าโอกาสมาพี่วัดให้หนูทำอะไรหนูทำหมดคำพูดเดิมสัญญาเดิมที่เคยให้กับพี่วัดหนูไม่เคยลืมเลย เพราะหนูบอกพี่วัดเสมอว่า อะไรก็ตามที่ทำให้เราทั้งคู่สูงขึ้น นั่นก็คือจบเพราะหนูขอแค่นี้เพราะหนูรักองค์กรของหนูมากหนูรักองค์กรแกรนด์มาก
อืม
หนูขอแค่นี้จริงๆ
ในฐานะรุ่นพี่เราอยากบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรกับน้องๆนางงามรุ่นใหม่ๆหรือเอาง่ายๆมันเป็นอย่างจากเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นอ่ะมันสามารถเตือนสติกับคนในสังคมได้หมดเลย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบิวตี้มองว่า หนูจ๋าพี่ ไม่ขอเลยเลยขอให้หนูตั้งใจตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายที่ประกวด เป็นตัวของตัวเองที่สำคัญเลย ไม่ต้องเหยียบหัวใครเพื่อขึ้นเป็นที่หนึ่ง ทุกคนสามารถ
อืม
แล่นอยู่บนลู่วิ่งของตัวเองได้
อืม
แข่งขันกับตัวเองไป แต่ไม่ต้องแข่งขันกับคนอื่นจนแบบ เลือดตาจะกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอยู่
อืม
concentrate กับตัวเอง คาดหวังอะไรก็ทำให้มันประสบความสำเร็จเข้าไว้แค่นั้นเองแล้วหนู
พูดแบบนี้ปีที่แล้วมีหรือเปล่าเหยียบหัวใครขึ้นไปที่หนึ่ง <laughs> หรืออะไรยังไง
ก็คือไม่เหยียบหนูบอกว่าไม่
เออไม่เหยียบเออ
อย่าไปเหยียบ
แล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าคุ้นๆหรือเปล่า
คุณ <laughs> เอ๊ะยังไงเออ
สงสัยไม่ได้กินน้ำมันตับปลาลืม
เออ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เราคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ